รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้นะคะเราก็มี plan จะไปกันที่สวนสาธารณะค่ะ สวนสาธารณะภาษาจีนเรียกว่า 公园公园 สวนสาธารณะ我的后面是操场ข้างหลังเพชรก็คือสนามเด็กเล่นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้าน วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ประเทศอังกฤษกันเหมือนเดิมค่ะทุกคน ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วนะคะ เพชรก็พาทุกคนไปรู้จักเมืองเดอรัมกันไปแล้วเนาะทุกคนคงจะเห็นบรรยากาศที่น่ารัก แล้วก็คงจะรู้กันด้วยว่าอากาศที่นี่เนี่ยแปรผันจริงๆในหนึ่งวันเนี่ยมีหลายอากาศมากนะคะ อย่างเช่นวันนี้ทุกคนแดดออกเฉยเลย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ เพราะว่าพอแดดออกเนี่ยมีลมมันก็รู้สึกแบบอากาศดีจริงๆวันนี้今天天气真好ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อตอนที่แล้วทุกคนยังจำได้อยู่ไหมว่ามันดูมืดฟ้ามัวฝนแต่ว่าทุกคนดูวันนี้สิ ฟ้าใสมาก ทุกคนยังจำคำว่าวันที่สดใส ฟ้าสดใสได้ไหมคะภาษาจีน มันคือคำว่าฉิงเทียนฉิงเทียนแน่จำกันได้หรือเปล่า ซึ่งฉิงเทียนวันที่สดใสเนี่ยจะตรงข้ามกับท้องฟ้าอึมครึมใช่ไหมคะ ท้องฟ้าอึมครึมคือคำว่าอินเทียน อินเทียนนั่นเองค่ะฉิงเทียน อินเทียน ตรงข้ามกันเนาะ วันนี้นะคะเราก็มี plan จะไปกันที่สวนสาธารณะค่ะ สวนสาธารณะภาษาจีนเรียกว่า公园公园สวนสาธารณะ เราก็จะไปหาซื้ออะไรกันนิดนึงเพื่อที่จะไปปิกนิกกันที่กงหยวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าเมืองไปหาซื้ออะไรกินกันดีกว่า เราก็เข้ามาใน City Center กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งของที่เราจะซื้อไปปิกนิกกันวันนี้ก็คือเป็นเบเกอรี่นะคะ ร้าน Greggs Greggs เข้าไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรไปกินที่ park กันบ้าง ขนมปังเยอะมาก มีทั้งแซนด์วิชทั้ง อะไรอีกมากมายทุกคนเพชรเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไรดี ตอนแรกอยากกินอันนี้มากเลยทุกคนแต่ว่ามันดูอันใหญ่มากเพชร triple one ทานไม่หมด แน่นอน งั้นเราจะมากับ อันนี้ดีไหม ดูเป็นไปได้ไหมคะ เดี๋ยวเพชรขอดูก่อนนะ เอาอะไรดี ที่นี่ก็คือเป็นตลาดอารมณ์คิดถึงแบบสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีขายของเยอะๆนะ ของฝากขายหมอนขายผ้า ขายของเล่นขายอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพชรยังไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันดีกว่าปะ เราอยู่กันที่หน้าร้านผลไม้ เพราะฉะนั้นเราต้องสอนภาษาจีนคำว่าผลไม้ ผลไม้ภาษาจีนเรียกว่า水果水果ผลไม้ค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เอา水果ยังไม่ซื้อ水果นะคะ เราขอไปกิน สิ่งที่เราเพิ่งซื้อมาก่อน ไปดูกันดีกว่ามีอะไรขายอีก อุ้ยมีร้านกระเป๋าด้วย อยู่ในร้านกระเป๋านะคะ ภาษาจีนคำว่ากระเป๋าดีกว่า กระเป๋าภาษาจีนคือเป้าเป้า น่ารักไหม เป้าเป้ากระเป๋า 我的包包กระเป๋าของฉัน เฮ้ย อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มันคือ กระเป๋าเงินที่แบบน่ารักมาก กระเป๋าเงินภาษาจีนเรียกว่าเฉียนเปาเฉียนเปาคำว่าเฉียนแปลว่าเงินใช่ไหม เปากระเป๋า เฉียนเปารวมกันก็คือกระเป๋าเงิน ร้านต้นไม้ อุ๊ย อันเนี้ยทำให้นึกถึงคริสต์มาสเลยทุกคน เอาไปตกแต่งบ้านวันคริสต์มาสได้เลยเนาะ ร้านขายชีส ชีสเต็มไปหมดเลย มีขายผ้าด้วย ทำให้นึกถึงพาหุรัดบ้านเรา ทุกคนเพชรมา เดินมาเจอ หัวไดโนเสาร์ <laughs> สอนภาษาจีนคำว่าไดโนเสาร์กันดีกว่าค่ะ ไดโนเสาร์ภาษาจีนเรียกว่าข่งหลง ข่งหลง ไดโนเสาร์ 你怕恐龙吗你怕恐龙吗คุณกลัวไดโนเสาร์ไหมคะคำว่า怕แปลว่ากลัว你怕恐龙吗怕不怕 <laughs> 我不怕恐龙ฉันไม่กลัวไดโนเสาร์ ร้านนี้น่าจะขายเป็นเหมือน decoration ใช่ไหม แบบของตกแต่งใดๆ Barbers นะคะ ร้านตัดผม ภาษาจีนคำว่าร้านตัดผมใช้คำว่า หลี่ฟ่าเตี้ยน หลี่ฟ่าเตี้ยน ร้านตัดผมค่ะ แต่ถ้าจะบอกว่าช่างตัดผม ก็คือ หลี่ฟ่าชื่อ หลี่ฟ่าชื่อ คำว่าหลี่ฟ่าคือตัดผมไง เติมคำว่าชื่อไว้ข้างหลัง หลี่ฟ่าชื่อ ช่างตัดผม อืม ทุกคนออกมาจาก Market Hall แล้วนะคะ ถัดไปคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ การซื้อจันจูไหนชา <laughs> ทุกคนมาร้านนี้ค่ะ Caramel Pearl Milk Tea Warm? No. Card. Thank you. โอ้โห ทุกคนตรงเนี้ยเหมือนวิวในเทพนิยายเลย เย้ เรามาถึงกันที่ Wharton Park แล้วนะคะ หรือว่า Wharton กงหยวนนั่นเองสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็ 我的后面是操场 ข้างหลังเพชรก็คือสนามเด็กเล่นค่ะทุกคนเห็นไหม 操场สนามเด็กเล่น ซึ่งวันนี้เนี่ยเพชรรู้สึกว่าเป็นวันที่เลือกถูกมากที่ออกมาปิกนิกหรือมาที่สวนสาธารณะกันวันนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนเห็นไหมแดดออก <laughs> แบบอากาศดีมาก แต่ว่าแดดออกอ่ะ มันไม่ร้อนนะทุกคน แต่เป็นอากาศแบบเย็นๆสบายๆเลยนะคะ แฮปปี้มากวันนี้ กินชานมไข่มุกหนึ่งกรุบ อือหือ 很爽ฟินมาก ถัดไปนะคะมาลองชิม เบคอนแรปให้ทุกคนดูดีกว่า เบคอนแรปนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเผยเกินเปา เผยเกินเปา เผยเกิน เผยเกินคือเบคอนนะคะ ถอดเสียงมาเบคอน เผยเกิน แล้วก็เปา ทุกคนก่อนหน้านี้เพชรเคยสอนคำว่าเปาเปาแปลว่ากระเป๋าไปใช่ไหม แต่ว่าคำว่าเปาตัวเนี้ยไม่ใช่กระเป๋า ไม่ใช่กระเป๋าเบคอนนะคะ แต่ว่าเปายังมีความหมายหนึ่งได้นะ แปลว่าห่อ อ่ะ เพราะฉะนั้น wrap เนี่ยมันคือการมาห่ออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยเรียกเปาเหมือนกัน เผยเกินเปา เบคอนแรป เรามาชิมคุกกี้กันต่อดีกว่า คุกกี้ เป็นช็อกโกแลตคุกกี้นะคะทุกคน ภาษาจีนคำว่าคุกกี้นะคะ คือคำว่าชื่อฉี ชื่อฉี ถอดเสียงมาเหมือนกัน คุกกี้ ชื่อฉีนะคะ ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตคุกกี้ใช่ไหมคะ ช็อกโกแลตคือเฉียวเคอรี่ เฉียวเคอรี่ ให้ทุกคนลองตอบเพจดีกว่าค่ะว่า ช็อกโกแลตคุกกี้เนี่ยควรพูดว่าเฉียวเคอรี่ชื่อฉีหรือชื่อฉีเฉียวเคอรี่ อันไหนดี คำตอบนะคะก็คือเฉียวเคอรี่ชื่อฉีช็อกโกแลตคุกกี้นะคะ
ทุกคนคะเราก็วาร์ปจากที่กงเหวียนนะคะ มาที่ร้านอ่าอ่าร้านที่ขายวัตถุดิบจีนๆแล้วที่อังกฤษเนี่ยมีร้านประมาณนี้ด้วยเหมือนเราอยู่เมืองจีนเลย เราก็จะหาซื้ออะไรกรุบกริบกรุบกริบไปทำกันเป็นอาหารเย็นนะคะ เป็นหวานชัน อันนี้คือเหล่ากันมาทุกคน เหล่ากันมา เหล่ากันมา ทุกคนก็จะถามว่าเหล่ากันมาคืออะไร มันคือแบบเป็น เป็นน้ำมันพริกชนิดหนึ่งที่คนจีนชอบใส่ในอาหารค่ะ แหวนอ่ะเคยซื้อให้ทำ อันนี้คืออะไรอะ Premium Dark Sauce
เจียงโหยวค่ะ
อ๋อ เจียงโหยว เจียงโหยวคือซีอิ๊ว สอนภาษาจีนไปอีก อันนี้คือปังเปี้ยนเมี่ยนนะคะ ก็คือบะหมี่สะดวก หรือว่าเรียกว่าเผาเมี่ยนก็ได้นะคะ ก็คืออย่างนี้แหละ ใส่น้ำเติมกินได้เลยอย่างนี้นะคะ สิ่งถัดไปคืออันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรอะ What is this อะทุกคนอันนี้คืออะไร มันคือเส้น เส้นก็คือเมี่ยนนะคะ เมี่ยน เมี่ยน เส้น
เราก็แวะร้านอาหารไทยนะคะ แต่ว่า <laughs> ได้ฮะเก๋ามานะคะ เจ้าเจ๋า เจ้าเจ๋าฮะเก๋า แล้วก็ได้คนอซุปก้อนมาทุกคน แล้วก็ได้ผงวุ้นมา เพราะว่าเรามีความคิดว่าเราจะทำวุ้น แต่ก็ยังนึกไม่ออกนะคะว่าจะทำวุ้นอะไร รู้แค่ว่าซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิดที่หลัง แต่เดี๋ยวเราไปดูว่าดินเนอร์วันนี้เราจะรอดหรือไม่รอด <laughs> จบกันไปอีกวันที่เพชรพาทุกคนมาซื้อของไปปิกนิกที่สวนสาธารณะในเมืองเดอรัมนะคะ ที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีทุกที่เลย ที่สำคัญมีสวนสาธารณะให้เราได้ไปพักผ่อนหย่อนใจด้วย โชคดีที่วันนี้อากาศดีแดดออก เลยได้พาทุกคนมาเดินชิลไปด้วยกันค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ส่วนตอนถัดไปเพชรจะพาทุกคนไปทำอะไร มีภาษาจีนอะไรน่าสนใจ รอติดตามรายการจีนแจ่มจ้านในตอนถัดไปด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้ไปแล้วค่ะ ใจเจียน